จากคันที่แล้วนะกระบะวัยรุ่นสร้างตัวนะ ไม่ขายกันวันนี้หารถแกมๆมาให้นะเบนซ์เลยแกมพอไหมเอ้ามานี่ลุย
มาเดี๋ยวนี้ขายเองคันนี้กับ Mercedes-Benz C สามร้อย E AMG Dynamic คันนี้นี่ได้โฉมใหม่ตัวท็อป คันนี้ได้เครื่องยนต์ใหม่ อี คิว Power แล้วนะคะ ได้กระจังหน้า Diamond Grille มาแล้วด้วย ตัวนี้มีอะไรดีเดี๋ยวพามาดู แกมแกมแบบนี้ต้องหลังคาซันรูฟเท่านั้น เปิดประตูเข้าไป เอ๊ะ เจออะไร เบาะหนังสีแดงหรูหราทันสมัยมาก ที่สำคัญเดี๋ยวนั่งให้ดู นั่งปุ๊บเป็นไง ดูแกรมปั๊บ ได้พวงมาลัยแบบใหม่มาแล้ว หน้าจอใหม่ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้น คนแกมๆอย่างเราอะต้องหลังคาซันรูฟเท่านั้นจ้ะ ฟังเพลงพอๆนะ ต้องลำโพง Burmester เท่านั้น สาวแกมๆเราก็เพื่อนเยอะนิดนึงอะเนาะ จะต้องมีนี่เลย ที่นั่งด้านหลังกว้างๆเบาะหนังก็แดงเหมือนกันนี่ ร้อนเหรอ ไม่ มีแอร์หลังมาให้ นี่เลย มีม่านบังแดด ไม่ต้องกลัวดำนะจ๊ะสาวๆ สาวติดแกมติดช้อปปิ้ง นี่เลยที่เก็บสัมภาระท้ายไฟฟ้า อุปกรณ์ครบครันไม่ต้องซื้อเพิ่ม ปิดสวยๆ แล้วก็เดินเชิดๆไปเลยจ้ะ เด็ดกว่านั้นคือค่าตัวเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ต้องที่นี่ที่เดียวที่ Car Butler เท่านั้นนะ พอใจยัง
โอเค พอใจแล้วเยี่ยมมาก แล้วบอกเลยนะครับ สิ้นปีโปรดีๆ รถสวยๆ มีอีกเยอะฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ติดตามได้ที่ Car Butler